สวัสดีครับพบกับผมนะครับปิกกี้สวนจดีแล้วก็ทีมงานเราเฉลิมสิริทรัพย์ วันนี้มาดูผลงานของเรานะครับ มากกว่า สองร้อย แปลง นะครับ ผมก็ เก็บผลงานตรงนี้ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อนนะครับว่าแปลงไหนนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นะครับอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับสิบแปดไร่ก็เราก็จะปั๊มตาไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บเข้าแฟ้มไว้ก่อนอำเภอเมืองนครนายกนะครับ นี่สิบไร่นะครับ นี่เป็นข้อมูลลูกค้าที่เรา ขุดมาทั้งหมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมก็จะ อย่างนี้แล้วเก็บเข้าแฟ้มนะครับ เก็บไว้เป็นผลงานของเราแล้วก็จะได้รู้ว่าแปลงขุดต่อไปเนี่ย แปลงที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับ มากมายกว่าสองร้อยผลงานนะครับสองร้อยแปลงเลยนะที่เราขุดมานะครับ ผมก็จะปั๊มไว้ก่อน นะครับ อ่านะครับ เนี่ย ช่วงนี้เนี่ยเป็นของของอ่า ภาคกลางนะครับ ก็จะทำอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไว้นะครับเนาะเดี๋ยว เผื่อแบบลูกค้าที่ขุดกับเราไปแล้วสองปีสามปีแล้วโทรกลับมานะครับเดี๋ยวได้รูปเก่าๆนะครับ เป็นข้อมูลที่ผมเก็บไว้ให้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ฝากติดตามผลงานกันด้วยครับกับทีมงานเฉลิมสิริทรัพย์นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube เฉลิมสิริทรัพย์นะครับ มีผลงานอีกมากมายนะครับ ก็ฝากติดต่อฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ